สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้งานตัว Text Range นะคะตัว Text Range นะคะเอามาใช้ในการทำอะไร เอามาใช้ในการกำหนดจำนวนนะคะของ Text ที่อยู่ในเซลล์นั้นๆ ยกตัวอย่างแบบนี้ สมมุติว่ารหัสตรงนี้นะคะเป็นเลขบัตรประชาชน ปกติเลขบัตรประชาชนเรามันจะต้องมีทั้งหมด สิบสาม หลักถูกไหม ทีนี้ว่าถ้าเราไม่กำหนดไว้ว่าตรงนี้เป็น สิบสาม หลักบางครั้งเวลาที่มีคนคีย์ข้อมูลให้ คีย์ผิดบ้างนะคะน้อยกว่าบ้างเกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าคีย์ผิดหรือคีย์เกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องให้มัน alert ขึ้นมาแจ้งเตือน สมมุตินะหนิงบอกว่าให้คีย์ สิบสาม หลัก ถ้าเราคีย์ สิบสาม หลักอ่ะนับดูนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แบบนี้ เห็นไหมคะ Enter มันจะให้ แต่ถ้าเราคีย์น้อยกว่าล่ะ สมมติคีย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สมมตินะคีย์สิบหลัก เห็นไหม มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาเลยว่าไม่ให้บันทึกข้อมูลนี้นะ อ่ะหรือไม่ถ้าเราคีย์เกิน สิบสาม ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สมมุตินะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะไม่ให้เหมือนกันนั่นเองเนาะ อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการทำยังไง นิ้งขอเคลียร์ข้อมูลตรงนี้ออกก่อนนะคะ ขอเคลียร์ออกก่อน อ่านะ จากนั้นเราจะเขียนด้วยการเริ่มต้นคือคลุมช่วงข้อมูลที่เราต้องการที่จะเขียนก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนสูตรนะ เราจะคลุมข้อมูลของเราก่อนทุกครั้ง จากนั้นไปเลือกที่ Data นะคะแล้วตรงนี้มาที่ datavalidation นะ ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น Text Range นะ เห็นไหม Text Range ดังนั้นตรงนี้นะคะเรามาดูนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างให้เราใช้นะ มันก็จะมี between มี not between มีอะไรพวกนี้แหละ แต่เหมือนที่เราบอกนะคะเราต้องการแค่ สิบสาม หลักนะคะเกินไม่ได้ ต่ำกว่าไม่ได้ มากกว่าก็ไม่ได้ ดังนั้นเราจะใช้ตัว between นะ โดย minimum ของ between ก็คือ สิบสาม maximum ก็คือ สิบสาม เช่นกันนะคะจากนั้นกดโอเคเลย นี่ มาลองดูนะคะ มาลองดูมาใช้ได้ไหมอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เห็นไหมคะได้ ถ้าใส่ สิบสอง ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่ให้ เห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้คือเลขบัตรประชาชน ทีนี้รหัสไปรษณีย์นะคะ รหัสไปรษณีย์ปกติมีกี่ตัวเนาะ มี ห้า ตัวเนาะ อ่ะ เรามาลองคีย์ดู ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่สูตรอะไรนะคะ ลองคีย์ดูนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ เห็นไหม มันให้หมดเลยนะคะ จะคีย์กี่ตัวมันก็ให้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้กำหนดไว้แบบนี้โอกาสของการที่จะคีย์ข้อมูลผิดพลาดมีได้สูงนะ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนกำหนดไว้นะอ่ะมาเขียนรหัสไปรษณีย์กันนะคะ คลุมข้อมูลเลยนะ จากนั้นไปที่ Data ค่ะ มาที่ datavalidation นะ ตรงนี้เลือก Text Range เนาะ อันนี้ก็เป็น between นะคะ แล้วก็ใส่ตัวเลขรหัสไปรษณีย์ที่เราต้องการคือ ห้า นะ minimum ก็ ห้า maximum ก็ ห้า แบบนี้ กดโอเคไป มาลองดูนะคะ สมมุติคีย์ห้าตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ให้อ่ะลองคีย์สี่ตัวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ให้แล้ว เห็นไหมคะอ่ะลองคีย์สัก หก ตัวสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมคะ ก็ไม่ให้เช่นกัน เพราะฉะนั้นคีย์ได้เฉพาะ ห้า ตัวนะคะ ถ้า ห้า ตัวไม่มีปัญหา เห็นไหม อันนี้คือวิธีการในการใช้ตัว text range นะคะ ในการกำหนดข้อมูลตัวเลขนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการนะ โดยกำหนดว่าในเซลล์นั้นๆ เราสามารถที่จะให้คีย์ข้อมูลได้ทั้งหมดกี่ตัว สามารถที่จะใช้ตัว text range ตัวนี้เข้าไปใช้งานได้เลยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะคะ มาเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ